วันนี้นะครับแทบทุกจังหวัดนะครับเราจะยกระดับเป็นระดับสี่นะครับ เน้นเรื่อง work from home นะครับถ้าท่านสามารถ work from home ทำงานที่บ้านได้ขอให้ทำงานที่บ้านนะครับแล้วก็ชะลอการเดินทางนะครับ สถานที่เสี่ยงอย่างที่เรียนนะครับเข้าไปแล้วแออัดมากการระบายอากาศไม่ดีการรวมกลุ่มก็ยังกราบเรียนนะครับเรายังพบอยู่ตลอดเวลาครับการทานอาหารร่วมกันการไปสังสรรค์กันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆมากๆเลยนะครับตอนนี้เป็นกลุ่มนี้อย่างเดียวนะครับแล้วก็นำไปสู่พ่อแม่พี่น้องของเราที่บ้านแล้วก็ติดกันทั้งบ้านตลอดนะครับแล้วก็เรื่องของการเดินข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดนะครับวันนี้นะครับแทบทุกจังหวัดนะครับเราจะยกระดับเป็นระดับสี่นะครับสถานที่เสี่ยงอย่างที่เรียนนะครับ สถานที่ไหนบ้างที่ท่านคิดว่าเสี่ยงนั่นแหละครับนะฮะเข้าไปแล้วแออัดมาก นะครับอากาศการระบายอากาศไม่ดีนะครับท่านไม่สามารถอยู่ห่างกับคนข้างๆได้มากกว่าหนึ่งเมตรนะครับ นะกลุ่มนะครับการรวมกลุ่มก็ยังกราบเรียนนะครับ เรายังพบอยู่ตลอดเวลาครับการทานอาหารร่วมกันการไปสังสรรค์กันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆมากๆเลยนะครับตอนนี้เป็นกลุ่มนี้อย่างเดียวนะครับแล้วก็นำไปสู่พ่อแม่พี่น้องของเราที่บ้านแล้วก็ติดกันทั้งบ้านตลอดนะครับแล้วก็เรื่องของการเดินข้าม พื้นที่ข้ามจังหวัดนะครับแล้วก็ยังเน้นเรื่อง work from home นะครับถ้าท่านสามารถ work from home ทำที่ทำงานที่บ้านได้ขอให้ทำงานที่บ้านนะครับแล้วก็ชะลอการเดินทางนะครับอย่างที่เรียนโควิดไม่สามารถเดินด้วยตนเองได้ครับต้องอาศัยพวกเราเท่านั้นแหละครับที่จะต้องนำเขานะครับไป ไปแพร่นะครับต้องกราบขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอความร่วมมือนะครับขอให้เข้มงวดในการดูแลตนเองครับผมครับ
ผมก็มาเน้นย้ำอีกทีนะครับวันนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นสบายใจครับว่า ในระบบของกระทรวงสาธารณสุข เราได้วางว่าเมื่อพี่น้องประชาชนนะครับสงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อถ้าท่านมีอาการหนักนะครับ หนึ่งหกหกเก้านะครับเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งหนึ่งหกหกเก้าโทรเลยครับนะครับอยู่กทมก็จะติดในกทมอยู่ต่างจังหวัดก็จะไปติดศูนย์ฉุกเฉินของต่างจังหวัดนะครับเราก็จะมีรถของรถพยาบาลจาก ระบบพยาบาลเนี่ยของของทั้งของจังหวัดของกทมเองเนี่ยไปรับท่านถึงบ้านมาเข้าสู่ระบบบริการแต่ถ้ามีอาการเบาถ้าท่านไปตรวจที่โรงพยาบาลอยู่แล้วเรียกว่า in service เนี่ย โรงพยาบาลก็จะจัดบริการไปตามระดับของอาการนะครับแต่ถ้าท่านตรวจ เอ ที เค มาด้วยตนเองมีผลเป็นบวกไม่ต้องตกใจครับเรามีช่องทางนะมีผลเป็นบวกอาการไม่เยอะอาการเล็กน้อยดูแล้วในบ้านเราสามารถที่ดูแลกันเองได้นี่นะครับ โทรครับหนึ่งสามสามศูนย์นะครับขอเน้นย้ำนะฮะหนึ่งสามสามศูนย์เบอร์โทรอาจจะติดขัดหน่อยถ้ามีผู้ป่วยมาใช้บริการเยอะโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสปสชนะครับได้เพิ่มคู่สายเป็นพร้อมกัน หนึ่งพัน คู่สายนะพร้อมๆกันถ้าหากว่ายังไม่เพียงพอสำหรับบริการพี่น้องประชาชนนั้นท่านยังใช้ทางเลือกคือ ใช้ ไลน์ แอดสปสชเข้าไปกรอกข้อความทิ้งเบอร์ไว้ครับจะมีผู้ติดต่อกลับไป หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของสปสช ตาม คิว อาร์ Code ก็จะมีผู้ติดต่อกลับไปเราบอกว่าควรจะต้องติดต่อผู้ป่วยกลับไปถ้าข้อมูลพร้อมนะฮะภายในหกชั่วโมงจะพยายามที่จะโทรหาคนไข้และประเมินอาการ นะประเมินอาการแล้วส่วนใหญ่ไม่มีอาการเนี่ยเราจะบอกว่าจะรักษาด้วยวิธีการพักรักษาตัวที่บ้าน Home Isolation นั้นก็เหมือนเดิมครับท่านจะได้รับอาหารได้รับยาได้รับเครื่องวัดออกซิเจนได้รับเครื่องวัดอุณหภูมิได้รับยานะครับและมีการประเมินโดยทีมแพทย์พยาบาลทุกวันนะครับจะโทรไปหาท่านจะโดยระบบอะไรก็แล้วแต่ละประเมินถ้าท่านมีอาการเปลี่ยนแปลงเราก็จะส่งท่านมีความจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะมีศูนย์บริหารจัดการเตียงอยู่ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ทุกจังหวัดนะครับแต่ถ้าวันแรกไปอยู่ Home Isolation เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปที่ศูนย์พักคอย Community Isolation ได้นะครับตรงนี้ฮะที่ที่จะมีการบริหารจัดการที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า อยู่บ้านอยู่ศูนย์พักคอยก็สามารถที่จะรักษาทำให้ท่านหายขาดจากโควิดได้นะครับขอให้ความมั่นใจครับระบบยาอาหารจะไปถึงท่านแน่ๆครับ ถ้าหากว่า ท่านตรวจ เอ ที เค แล้ว นะครับ เราบอกอยากจะยืนยันอีกอย่างหนึ่งไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ ซ้ำ ขอทำความเข้าใจอีกครั้งครับสื่อสารพี่น้องประชาชนครับถ้าท่านตรวจ เอ ที เค เป็นบวกนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องยืนยันด้วย พี ซี อาร์ ซ้ำนะครับสามารถเข้าสู่ระบบบริการของ ภาครัฐนะครับแล้วก็เครือข่ายในเอกชนที่ร่วมมือเนี่ยได้ทุกแห่งเลยครับไม่จำเป็นนะฮะไม่ทั้งเสียเวลาเสียเงินเสียทองแล้วก็ทำให้เกิดความกังวลทำให้เสียเวลาในการที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถ้าท่านไปตรวจที่โรงพยาบาลเรียกว่า เอ ไอ คลินิกเนี่ยคุณหมอก็อาจจะบางรายเท่านั้นครับที่มีความจำเป็นที่ต้องตรวจ พี ซี อาร์ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่และเราก็จัดท่านเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างที่เราวางไว้ นะครับเราจะเห็นตัวเลขที่ผมชี้ให้เห็นนะในกระดานนี้คือ ประมาณ แปดสิบเก้าจุดหก หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผู้ป่วยไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยนี่คือตัวเลขที่เราเก็บมาเป็นแสนรายนะ คือในการรักษาโอไมครอนครั้งล่าสุดเป็นแสนรายเนี่ยเราเอามาดูว่า มีอาการไม่มีอาการเท่าไหร่เพราะว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการหรืออาการเล็กน้อยมาก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีโรคร่วมมีปัจจัยเสี่ยงเขาเรียกเป็นสีเหลือง อีก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เป็นสีแดงเลยนะครับที่พวกนี้จำเป็นที่ต้องเข้าสู่โรงพยาบาลถ้าท่านฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ถ้าไม่ได้ฉุกเฉินนะครับก็สามารถที่รอระบบของการพยาบาลเราจะจัดหาเตียงให้ท่านได้อย่างเหมาะสมเลยนะครับก็เป็นโฟลว์ที่คิดว่าพี่น้องประชาชนน่าจะได้เข้าใจและให้เกิดความมั่นใจนะว่าระบบสาธารณสุขเราสามารถรองรับได้เลยนะครับ มีอีกเบอร์หนึ่งครับเมื่อสักครู่นะในต่างจังหวัดนั้น ในกรุงเทพมีหนึ่งหกเก้ามีหนึ่งสามสามศูนย์นะหนึ่งหกเก้าสำหรับฉุกเฉินแต่ถ้าในต่างจังหวัดก็แล้วแต่เบอร์ของต่างจังหวัดในกรุงเทพมหานครต้องขอบคุณทางกทมครับได้วางเบอร์ของประจำเขตไว้ถึงห้าสิบเขตแต่ละเขตมีหนึ่งเบอร์ หนึ่งเบอร์มียี่สิบคู่สายแต่ละคู่สายยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแต่ว่าในในกลางคืนนี้อาจจะลดลงบ้างแต่ว่ายี่สิบบริการท่านยี่สิบสี่ชั่วโมง อยู่ที่บ้านไม่ได้อยากจะเข้า ซี ไอ อยากจะเข้า Community Isolation โทรตามเบอร์นี้เลยครับนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตที่จะคอยบริการอยู่ต้องขอบคุณทางกทมครับที่ได้จัดบริการอย่างนี้ให้กับพวกเรานะฮะถ้าติดขัดประการใดก็สามารถที่จะโทรมาบอกได้ว่าตรงส่วนนี้ท่านยังติดอยู่หรือว่าเบอร์นี้อาจจะยังไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะปรับปรุงให้นะครับต่างจังหวัดอาจจะมีเบอร์เฉพาะนะครับแต่อย่างน้อยยึดเบอร์หนึ่งสามสามศูนย์ไว้นะครับ